พี่อัยจะเข้าออเดอร์3ออเดอร์นะครับด้วย Follow Trends อินดี้เข้ม แล้วก็ The Final นะครับ พี่อัยมีคอร์สเรียนอยู่ 3 คอร์สนี้นะฮะซึ่ง แต่ละคอร์สสามารถที่จะเอาไปใช้ในสภาพตลาดที่มีความแตกต่างกัน Follow Trends สามารถใช้ในเทรนขึ้นเทรนไหลนะครับขาขึ้นหรือขาลงก็แล้วแต่ นะครับที่มองเห็นชัดเจนนะครับไม่ต้องใช้ความพยายามว่าตอนนี้กราฟกำลังทำเทรนอะไร นะครับถ้าความเป็นปัจจุบันกับเทรนหลักไปในทิศทางเดียวกัน นะครับก็จะเพิ่มความ แม่นยำมากยิ่งขึ้น นะครับมันอยู่ที่เราเลือกใช้นะครับในเรื่องของ เทคนิคนะครับว่าสภาพตลาดณช่วงเวลานั้นหน้างานณช่วงเวลานั้นนะครับมันเหมาะที่จะใช้กับเทคนิคไหน นะครับน้องเดี๋ยวพี่อัยจะพยายามเข้าด้วย3ออเดอร์ด้วย3เทคนิคนี้นะครับมาดูกัน เพราะว่าเมื่อวานนะครับมันมีน้องสอบถามเข้ามานะครับว่า ไม่เห็นพี่อัยเข้าด้วย Follow Trends แล้วก็ อินดี้เข้ม เลยช่วงนี้นะครับก็อย่างที่พี่อัยบอกนะครับว่าณช่วงเวลานั้นตลาดมันเป็นแบบไหนแล้วก็มันอยู่ที่เราด้วยนะครับว่าเราโฟกัส ที่จะใช้เทคนิคอะไรณ เวลานั้น นะครับ เราโฟกัสกับเทคนิคอะไร นะครับอย่างสมมุติ เรากำลังรอแท่ง The Final อยู่แล้วเราไปเจอออเดอร์ อื่น นะครับแล้วเราไป เทรดด้วยออเดอร์อื่นแทนที่จะรอ The Final เราตั้งใจที่จะเทรดด้วย Final เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราเกิดความสับสน ระบบมันจะรวนไปหมด มันจะรวนไปหมดเลย เพราะอะไร เพราะเราตั้งใจแล้วใช่ไหมที่จะเข้าด้วย Final นะครับพอไปเจอ สภาพกราฟนะครับในแท่งเทียนที่เราเคยเข้าแล้วเราไปกดเนี่ยนะครับต่อไปมันก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะรอแท่ง The Final ไม่ได้เราเจอแบบไหนเราก็จะไปกดแบบนั้นเลยนะครับแต่จริงๆแล้วอย่างที่พี่อัยบอกนะครับว่ามันแล้วแต่สภาพตลาดนะฮะว่าณช่วงเวลานั้นนะครับกราฟกำลังทำอะไรอยู่นะครับกำลังจะเดินทางไปที่ไหน แล้วเราจะใช้เทคนิคไหนในการเข้าออเดอร์นะครับอ่ะมาดู ตอนนี้กราฟ ความเป็นปัจจุบันนะครับกำลังปรับขึ้นนะครับ กำลังปรับขึ้น เทรนหลักก็เป็นขาขึ้นด้วยนะครับ กำลังปรับขึ้นนะฮะเนี่ยนะครับปรับขึ้น แท่งนี้เหมือนแท่งพักตัวนะครับมันหลุดไฮนี้ไปแล้ว นะครับด้วยแท่งแข็งแรงแล้วกำลังพักตัว ก็แท่งต่อไปก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับอันนี้อยู่ใน Follow Trends อันนี้อยู่ใน Follow Trends นะครับน้องๆ อ่ะพี่กดเข้าออเดอร์ไป แหมดีเลย์ติดช้านะครับ อ่ะไม่เป็นไรกดแล้วก็รอดูนะครับ พักตัวได้แข็งแรงเป็นนิดนึงนะครับ แต่กดไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ
ทนอยู่กับฉัน ลำบากหน่อยนะ
ดูซิขึ้นไหมนะครับ
อยู่กับฉัน
อันนี้ Follow Trends นะครับ เหตุผลตามที่พี่อัยบอกนะครับ หลุด high นี้ไปนะครับ ความเป็นปัจจุบันปรับขึ้นนะครับ เทรนหลักก็ปรับขึ้นเหมือนกัน มีการพักตัวนะครับ แต่ว่าพักตัวก็ เนื้อเทียนหนาไปนิดนึงนะครับ ก็ หวาดเสียวเหมือนกันนะครับออเดอร์นี้ ถ้ามันทิ้งไส้ดีดขึ้นไปมากกว่านี้ก็จะกลายเป็นแท่งพักตัวอ่อนแรงนะครับ มันก็จะ ไม่ต้องมาลุ้นมากนะครับ
นก็ฝนลำบากลำบนอดทน
พักตัวแล้วมันก็ไปต่อวินไปนะครับ อันนี้เป็น
หนทาง
Follow Trends นะครับ3ออเดอร์3เทคนิคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วแต่นะครับว่าจะเจอออเดอร์ไหนก่อน แล้วก็
ไม่เคยแค่ไม่สนว่าคนเขาจะ
เหลืออินดี้เข้มกับ Final เนาะเดี๋ยวมาดูนะครับ
ไม่นานก็ลุกขึ้นมาได้เหมือนเก่า
อินดี้เข้มเราก็รอ Sto หรือว่ารอจังหวะ Divergence นะครับ โดยไม่ต้องไปโฟกัสกับ
ไม่รู้กี่ครั้งแต่กู
แท่งเทียนว่าเป็นแท่ง The Final หรือเปล่านะครับเราโฟกัสกับ indicator นะครับ เรื่องของอินดี้เข้มนะครับ จะสังเกตว่านี่พี่อัยเอา Sto เข้ามา ซึ่งถ้าเกิด เข้าด้วย The Final นะครับ Sto ก็แทบไม่ได้ใช้ นะครับ แต่ว่าอันนี้จะอย่างที่บอกว่าตั้งใจจะเข้า3ออเดอร์ให้น้องดูนะฮะ
ทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิต
อันนี้เข้าด้วยอินดี้เข้ม นะครับ Sto ตัดบริเวณแนวต้าน
ใจชีวิต
70 นะครับ แล้วก็ แท่งนี้เป็นแท่งแรงขายแข็งแรงสวนกลับลงมานะครับ อะไรนะ S3 S5 ตัดนะครับ ก็กดเข้าออเดอร์ตาม indicator มันแจ้งนะครับ ว่ามันมีแนวโน้มที่จะลงมากกว่า นะครับ ก็กดเข้าออเดอร์ไป
และไม่ยอมแพ้คำว่าขัดสนสู้
รีบกดไปนิดนึงก็มาลุ้นจุดเข้ากันนะครับ มาดูซิว่า จะดีดลงมาไหมนะครับ
ที่ดีกว่านี้
Sto ตัดบริเวณแนวนะครับ แนวต้านนะครับ S3 S5 ตัดนะครับ แล้วก็แท่งเทียน ทาบ S5 ด้วยนะครับ ถ้าไม่ทาบเข้าไม่ได้นะครับน้องๆ
มีเท่านี้ ท้อได้ไม่รู้
เรียบร้อยนะครับ เข้าอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ เรื่องของ The Final นะฮะ
จน หากินบนความอด
มาดูว่าจะมีจังหวะไหมอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ The Final เพราะว่ามันเข้ามั่วๆไม่ได้นะฮะ The Final นี่ต้องรอแท่งไหนแท่งนั้นเลยนะครับ
ต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดินเส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิต แต่กูไม่คิดที่จะกลัว
มาครับหลังแท่งนี้เป็น final นะครับหลังแท่งนี้เป็น final เดี๋ยวพี่อัยดูก่อนนะครับมันมี2 คู่นะครับที่น่าสนใจ
ท้อ ได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน หากินบนความอดทนที่คนบางมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร
3คู่เลยนะฮะ น่าสนใจหลายคู่เลยครับ
ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดิน
พี่อัยเลือกขึ้นมาเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะพลาดโอกาสนะครับ
เส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิต แต่กูไม่คิดที่จะกลัว
ได้คู่ไหนก็จะเข้าที่คู่นั้นนะฮะ
แต่กูไม่คิดที่จะกลัว โอ้ ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยให้พ่อแม่มาอุ้มเดิน เส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญทางที่เดินต้องเดิมพันด้วยชีวิต
ได้ที่คู่นี้ครับมา
แต่กูไม่คิดที่จะกลัว
ได้ที่คู่นี้นะฮะ คู่อื่นมันไม่ยอมลงมานะครับมันดีดขึ้นไปเลยอันนี้เป็น The Final นะครับกรอบข้างล่างนี้เป็นบริเวณ กรอบการวิ่งของกราฟนะครับเป็นลักษณะของ sideway นะครับพี่อัยกดเข้าออเดอร์ไป The Final ครับมาดูกัน ที่พูดคุยกันไว้นะครับว่า3ออเดอร์3เทคนิคนะครับ
กลับบ้านไม่เคยมอง
ไม่น่ามีปัญหาครับดีดไกลมากนะครับน่าจะ win แบบ สวยๆ กรอบค่อนข้างชัดนะฮะนี่นะครับไม่ผ่านแนวนี้นะครับ คู่อื่นๆมันไม่ยอมลงมาที่บริเวณแนวรับนะครับมันดีดก่อนก็ได้ที่คู่นี้ก็ win ไปลากันแค่นี้นะครับน้องสวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีครับ